ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด แขนหักสองข้างเลยนะคะ ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลยเขาก็
เดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย
เป็นหัวเข่าเสื่อม แล้วก็ บวมแดง แล้วก็เจ็บ เดินขาลากงอขาไม่ได้
ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ยอาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลยเอ้ยมันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้2ซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไป6กล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมด6กล่อง อาการปวดหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะ ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการปวดของเราหาย เราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆ เพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเอง สามารถตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะ มันยอดจริงๆนะคะ ดีบูนผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
บางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ2ปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บวันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะเดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะดิฉันประทับใจในตัวดีบูนดีบูนดีจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับแทนไทยนะครับ และอยู่ข้างๆผมก็คือพี่ต้นฝิ่นครับ พี่ต้นฝิ่นเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนและเห็นผลลัพธ์นะครับ อยากรู้กันไหมเอ่ยว่าพี่ต้นฝิ่นก่อนที่จะมาเจอดีบูนมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่ายังไงครับ สวัสดีครับพี่ต้นฝิ่นครับ
สวัสดีค่ะต้นฝิ่นค่ะ
ก่อนที่จะมาเจอดีบูนนะพี่ต้นฝิ่นมีเกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าหรือว่ากระดูกยังไงบ้างครับ
เป็นหัวเข่าเสื่อมแล้วก็ บวมแดง แล้วก็เจ็บเดินขาลากงอขาไม่ได้
ครับ
นั่งกับพื้นก็ต้องเหยียดขาอีกข้างหนึ่งถึงจะนั่งได้แล้วก็ไปหาหมอหมอแนะนำให้ผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อหดตัว แล้วก็หัวเข่าเสื่อมค่ะ
ครับ ก่อนที่จะมาเจอดีบูนนะครับ เคยลองทดลองทานยาอย่างอื่นหรือว่าเคยรักษามาก่อนไหมครับ
เคยค่ะเคยรักษาแล้วแต่หมอพูดคำเดียวว่าให้ผ่าตัดค่ะ
แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูแลกระดูกครับ
ก็ เปิดโซเชียลดูเปิด Facebook TikTok ดูก็เลยเห็นโฆษณา
ครับ
DNW แพลตฟอร์มเขาโฆษณาดูว่า
ครับ
มีคนทานแล้วหายก็เลย
ครับ
เปิดใจดูว่าลองดูทานดูเราไม่ต้องไปผ่าตัดลองดูก็เลยมาทานตรงนี้ค่ะ
พี่ต้นฝิ่นทานประมาณกี่กล่องครับถึงจะเห็นผลลัพธ์ครับ
ครั้งแรกกล่องหนึ่งค่ะเป็นกล่องหนึ่งก็ที่มันบวมแดงบวมน้ำมันรู้สึกว่ามันก็จะยุบลงไอ้แดงบวมมันก็หายมันยุบลงไปแล้วแดงมันก็ยุบลงไปแล้วรู้สึกว่าเจ็บน้อยลง
ครับ แล้วตอนนี้ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันเดินนั่งลุกปกติได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะพอทานต่อเนื่องไปก็ตอนนี้เดินขาไม่ลากแล้วงอขาได้แล้วเดินได้แล้วนั่งกับพื้นก็ได้พับเพียบได้ขัดสมาธิได้
ครับ ครับ
ขึ้นลงบันไดก็ไม่เจ็บแล้วค่ะ
นะครับ ใครนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ไปดูแลกระดูกและข้อนะครับ ดีบูนช่วยอะไรช่วยดูแลกระดูกและข้อหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ หรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าต่างๆนะครับ ให้ดีบูนไปดูแลนะครับ สนใจ โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา